ฝากประชาสัมพันธ์ข่าวแรกนะครับก็มาจากทางโรงพยาบาล50พรรษามหาวชิราลงกรณ์นะครับตอนนี้ทางโรงพยาบาลก็มีประกาศออกมานะครับว่าทางโรงพยาบาล50พรรษามหาวชิราลงกรณ์นะครับขอปิดให้บริการหอผู้ป่วยสงฆ์อาพาธนะครับตั้งแต่วันที่4สิงหาคมเป็นต้นไปนะครับและก็งดเยี่ยมทุกกรณีนะครับและจากการประกาศ เปิดบริการนะครับจะประกาศเปิดบริการให้ทราบภายหลังนะครับเนื่องจากมีเจ้าหน้าที่ติดเชื้อโควิด -19 นะครับสำหรับกรณีที่ผู้มาใช้บริการในสถานที่ที่โรงพยาบาลนี้ระหว่างวันที่ 17 ถึง 31 กรกฎาคม 2564 นะครับให้ท่านปฏิบัติตามมาตรการ DMHTT นะครับซึ่งก็คือ เว้นระยะห่างอย่างน้อย 2 เมตรนะครับใส่หน้ากากหมั่นล้างมือตรวจวัดอุณหภูมิและก็ใช้แอปไทยชนะนะครับแล้วก็สังเกตอาการตนเองนะครับหากมีอาการไข้ไอเจ็บคอมีน้ำมูกจมูกไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่ได้รสนะครับไม่รับรสนะครับอันนี้ก็ต้องไปหาหมอเลยนะครับท่านใดสงสัยในเรื่องของการไปตรวจสุขภาพนะครับอยากสอบถามทางโรงพยาบาล50พรรษามหาวชิราลงกรณ์นะครับโทรศัพท์ไปได้เลยนะครับ085 490 6763นะครับและก็085 490 6763นะครับ
ครับ
ท่านใดที่ เป็นผู้ป่วยโรงพยาบาล50พรรษานะครับจะไปใช้บริการหรือปรึกษาในเรื่องของการส่งยาทางไปรษณีย์นี้ก็โทรศัพท์ไปสอบถามได้นะครับ
ครับจากเรื่องราวของทางด้าน50พรรษานะครับเราไปต่อที่ทางด้านเขื่อนปากมูลนะครับเป็นข่าวประชาสัมพันธ์มาแจ้งมาฮะคุณชลทิศครับ
ครับ ทางเขื่อนปากมูลสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีก็ประกาศแจ้งให้พี่น้องประชาชนนะครับที่อาศัยอยู่ริมฝั่งแม่น้ำมูลนะครับโดยเฉพาะท้ายเขื่อนนะครับตอนนี้นะครับทางเขื่อนปากมูลนะครับจะเปิดประตูระบายน้ำเพื่อระบายผักตบชวานะครับก็เตือนประชาชนริมฝั่งระมัดระวังสิ่งของเสียหายด้วยนะครับ ทางนายสังวาลพรหมสำลีนะครับหัวหน้ากองโรงไฟฟ้าเขื่อนสิรินธรปากมูลนะครับก็บอกว่าเนื่องจากขณะนี้นะครับมีผักตบชวาไหลมาจากลำน้ำสาขานะครับมาที่เขื่อนปากมูลจำนวนมากนะครับจึงจำเป็นต้องระบายผักตบชวาผ่านประตูระบายน้ำนะครับซึ่งจะเปิดในวันที่ 9 สิงหาคม 2564 นะครับตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกานะครับหรือจนกว่าปริมาณของผักตบจะหมดไปนะครับจากนั้นก็จะทำการปิดประตูระบายน้ำให้เข้าสู่ภาวะปกตินะครับก็จึงแจ้งไปยังพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นะครับที่มีบ้านเรือนนะครับบ้านพักอาศัยเรือแพสิ่งปลูกสร้างต่างๆนะครับที่อยู่ตามริม แม่น้ำมูลนะครับโดยเฉพาะกลุ่มที่อยู่ท้ายเขื่อนปากมูลนะครับให้ระมัดระวังนะครับทรัพย์สินต่างๆของท่านนะครับที่อาจจะเกิดความเสียหายกับการเปิดประตูระบายน้ำในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ครับก็แจ้งมาจากทางด้าน การไฟฟ้าของเขื่อนสิรินทางด้านเขื่อน
สิรินธรนะครับสิรินธรปากมูลครับ
สิรินธรนะครับ ไปอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องราวของสถานการณ์ของโควิด -19 ของจังหวัดอุบลราชธานีเรานะครับวันนี้ก็จะมีการรายงานสถานการณ์ล่าสุดนะครับว่ามีผู้ป่วยดูเหมือนว่าจะลดลงนะครับ
ครับ
ลดลงจากครั้งที่ผ่านมานะครับเมื่อวานนี้ก็400กว่านะครับมาวันนี้มาอยู่ที่ประมาณ
300 กว่า
300กว่านะครับขณะเดียวกันก็ยังคงเหมือนเดิมตรงที่ผู้ป่วยส่วนใหญ่นี่ก็มาจากทาง ต่างจังหวัด
พื้นที่สีแดงนะครับ
มาจากกรุงเทพมหานครแล้วก็มาจากทางด้าน เขาเรียกว่า
จังหวัดที่ควบคุมเข้มนะครับ
ครับ เราไปดูกันนะครับ โดยทางด้านข้อมูลจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานีเราก็แจ้งมาครับผู้ป่วยรายวัน วันใหม่ปีนี้นะครับเฉพาะวันนี้นะครับ358รายมีผู้ป่วยสะสมรวม 7,126 รายนะครับใน 7,126 รายนี้ก็กำลังรักษาตัวอยู่นะครับ 4,821 ราย แล้วก็รักษาหายแล้วนะครับ 2,272 รายสังเกตว่าผู้ป่วยรายใหม่เยอะกว่าคนที่รักษาหายนะครับ ถ้าเผื่อเมื่อไหร่คนรักษาหาย 4,800 แล้วก็มีผู้ป่วยรายใหม่ 2,200 อย่างนี้แสดงว่าเตียงพอครับ
ครับ
ตอนนี้ดูเหมือนว่าเตียงจะไม่พอแบบนี้ครับเพราะว่ามีคนเข้ามาน้ำไหลเข้ามากกว่าน้ำไหลออกครับก็จะทำให้การล้นเกิดขึ้นมาครับ แล้วก็เสียชีวิตสะสมนะเพิ่มขึ้นเป็น33รายนะครับตอนนี้การครองเตียง 100% เต็มครับทั้งโรงพยาบาลทั้งหมด918เตียงเต็ม
อืม
โรงพยาบาลสนามนะครับทั้งหมด365เต็มครับผมตอนนี้เต็มเพราะว่าผู้ป่วยรายใหม่นะครับ พูดง่ายว่าในส่วนของคนที่กำลังรักษานี่กับคนหายนี่คนรักษาหายน้อยกว่าคนที่กำลังรักษาครับนี่เป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจครับ
ครับ ครับ
ในขณะเดียวกันทีนี้ครับข้อมูลก็เพิ่มเติมออกมาว่านะครับ จำนวนผู้ป่วยนะฮะมาจากที่ไหนบ้างทีนี้ครับ
ครับไปดูการจำแนกกลุ่มผู้ป่วยวันนี้นะครับ ที่เกิดขึ้นวันนี้358รายนี้นะครับมาจากกรุงเทพมหานครนะครับ323รายนะครับตรวจพบเชื้อกลับมารักษานี้70ราย มาตรวจที่โรงพยาบาลในจังหวัดอุบลนี้253รายนะครับติดเชื้อในพื้นที่จังหวัดอุบลของเรา35รายนะครับก็มีอำเภอเมือง22รายนะครับในกลุ่มโต๊ะสนุกเกอร์นี้5ราย วาริน6เคืองใน2สำโรง1นาตาล1นะครับทุ่งศรีอุดม1นะครับทุ่งศรีอุดมนี้ยังไม่ทราบสาเหตุแล้วก็เดชอุดม1ก็ยังไม่ทราบสาเหตุนะครับนาตาลอีก1รายนะครับคือในกลุ่มที่ติดเชื้อในจังหวัดครับ
ครับแล้วก็มีข้อสังเกตนะฮะ มีการ ตรวจพบเชื้อกลับมารักษาตัวนี้ก็เพิ่มมากขึ้น มาตรวจที่อุบลเราก็เพิ่มมากขึ้นแต่ว่าสิ่งที่เขาไม่แจ้งมาคือผู้ป่วยในจังหวัดกับผู้ป่วยที่มาเพิ่มเติมนะฮะไม่แจ้งยอดครับผม อ๋อนี่ไงผู้ติดเชื้อในพื้นที่35 รายแต่ว่าไม่แยกเป็นเปอร์เซ็นต์ให้ครับ
ครับ อืม
ติดเชื้อในพื้นที่35รายมาจากต่างจังหวัด323รายครับและก็ใน323รายนี้เขาก็จำแนกออกเป็นนะครับคนที่ตรวจพบเชื้อแล้วก็กลับมารักษาแล้วก็คนที่มาตรวจอยู่ที่โรงพยาบาลอุบลเรานะครับ
และพบเชื้อ
และมาพบเชื้อครับ ตอนนี้ก็แยกออกไปนะฮะ แล้วก็รวมทั้งพื้นที่รวมนะครับตอนนี้แชมป์ยังคงเป็นที่เดิมนะฮะที่เก่าเวลาเดิมครับแชมป์
เดชอุดม
รวมแล้วสูงสุดอันดับหนึ่งคืออำเภอเดชอุดมมีผู้พบเชื้อแล้ว647รายอันดับ2เขื่องใน597รายอันดับ3บุญทริก545รายอันดับ4ตอนนี้เราสามารถแซงตระการพืชผลได้ด้วยความภาคภูมิใจมาอยู่ที่อันดับ4ครับ528รายส่วนตระการพืชผลนะครับหัวเสียใส่หัวลงเวทีครับลดลงมาอยู่ที่อันดับ5ครับ ครั้งก่อนนี้อยู่อันดับ4นะตอนนี้ <laughs> ยอดสูญเสียให้แก่ท่านอำเภอเมือง เป็น507รายอันดับ6ได้แก่พิบูลมังสาหารนะครับ492รายอันดับ7วารินชำราบ374รายอันดับ8น้ำยืน322รายอันดับ9เขมราช290รายแล้วก็อันดับ10นาจลวยครับ272รายเอาแค่ท็อป
ครับ
10 พอนะฮะที่เหลือนี่ก็ตอนนี้โอ้นี่เขาแยกมาแล้วครับนี่ครับ
อืม
ผู้ป่วยรวมทั้งสิ้นนะครับ 6,738 รายนะครับมาจากต่างจังหวัดนี้ 90% เลยครับ
อืม
ติดเชื้อในพื้นที่629รายคือประมาณ 10% ครับเอาตามนี้ก็แล้วกันนะครับนี่คือยอดผู้ป่วยรายงานเป็นรายวันครับ
ครับ
ทีนี้เราก็ไปถึงทางด้านการพยากรณ์อากาศอุณหภูมิของจังหวัดอุบลราชธานีเรานะครับในช่วงเวลา 16 นาฬิกาวันนี้ครับอุณหภูมิ 32.5 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดในเช้าของวันนี้ 26.6 องศานะครับสูงสุดเมื่อวานนี้ 34.6 องศาเซลเซียสพระอาทิตย์ตกเย็นวันนี้ที่หาดคูเดือตามไปดูนะครับ 18:32 น.แล้วก็ไปขึ้นพรุ่งนี้เช้าที่ผาชนะใด 5:47 น.ครับ
ข้อมูลการรับแจ้งอุบัติเหตุทางถนนในรอบ 24 ชั่วโมงนะครับจากทางเว็บไซต์ไทย ISC นะครับ วันนี้มีผู้เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุทั่วประเทศไทยนะครับทั้งหมด 10 รายนะครับบาดเจ็บไป 997 ราย ส่วนเมื่อวานนี้นะครับมีผู้เสียชีวิต 28 ราย บาดเจ็บ 1,672 ราย ข้อมูลผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บสะสมนะครับตั้งแต่ต้นปีนะครับมีผู้เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุทั่วไทยทั้งหมดนะครับ 8,421 รายนะครับบาดเจ็บไปนะครับ 542,409 รายครับ
ครับนั่นคือข้อมูลจากทางด้านอุบัติเหตุนะครับ และก็ขณะเดียวกันคำพูดของพลเอกฉัตรชัยสาริกัญญะนะครับก็ยังคงย้ำอยู่นะครับคนตายและบาดเจ็บจากสงครามนะครับยังไม่มากเท่ากับคนตายและบาดเจ็บจากอุบัติเหตุในประเทศไทย
ครับ
นี่เป็นคำพูดยืนยันของทางด้านพลเอกฉัตรชัยสาริกัลยะครับ